มีคนเขาเบิ่งไว้
50
50คนละ
ค่ะ 60แล้ว
ฮะ
60แล้ว
60แล้ว
70
70แล้วเอาแช่ครับ มาเฮ็ดเวียกนำกันครับผม
น่ะ เอาให้ยาย
ยาย สวัสดีจ้าแม่
จ้า
เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
ทำสะอาด
ทำสะอาด
สะอาดบ้านเนี่ย ดูเบิ้งดูนี่
กำลังเคลียร์พื้นที่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับของ หมอลำใจเกินร้อยครับผม บอยศิริชัยเด้อครับแล้วก็ยายสวย ทั้งพุ่นแม่รัดครับ ตอนนี้กำลัง เคลียร์พื้นที่ ครับ พอดีเฮ็ดไอ้ ห้องบันทึกเสียงแล้วก็ห้องไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วสตูดิโอเรียบร้อยแล้วก็เลยแบบปรับพื้นที่ ยังบ่แล้วดีดอกครับยังงานสีสร้างเพิ่นบ่ทันเฮ็ดให้ แม่รัดสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ผู้หนึ่งอยู่ในสวนพุ่น
ยืนค่ะ
ผู้หนึ่งอยู่ในสวนเก๋ไงอยู่ในสวนครับ เก๋ไงอยู่ในสวนพูนเห็นบ่ครับ ไปสัมภาษณ์ด้วยน้องมัดไปสัมภาษณ์ น้องมัดสัมภาษณ์เลย ยายเฮ็ดหยัง เดี๋ยวจังยางมาก
มาเบิ่งเด้อค่ะ คุณยายเฮ็ดอิหยัง สวัสดีค่ะ <laughs> ทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะกำลังกวนพริกอยู่ค่ะ
อะไรพวนพริก มีพริกด่างไหมคะ
ไม่มีค่ะพริกด่างไม่มี
<laughs>
มีแต่พริกอันบวกอ้น
มีพริก
เพีย พริกสวยไหมคะ สวยมากเลย
ตอนนี้นะคะกำลัง แบ่งโซนกันทำงานนะคะ กำลังปรับสถานที่บริเวณบ้านให้มันดู เรียบร้อย เตรียมต้อนรับ เปิด สิว่าจั่งใดล่ะ <laughs> เปิดรูป
จานหนาจ้า
เปิดฤดูกาลหน้า เปิดรับโลกใหม่ <laughs> โควิดบ่ไปไสมาไสเลยค่ะ
กำลังเอาหุ่นพริก
ปรับ สถานที่ให้มันดู กว้างขวางขึ้นพร้อมที่สิต้อนรับแฟนแฟนเวลามาให้กำลังใจนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ อยู่นำมานำตั้งแต่เฮ็ดบ้านแรกแรกค่ะ เอาเลาลงก็บ่ได้ ต้องดูแลเลาไว้ <laughs>
ต้นขามมงคล
ต้นขามมงคลค่ะ <laughs>
เอา อันใดดีเขาก็ว่าไปเด้อเนาะต้นขามมงคลนี่พี่น้อง แต่ก่อนเป็นทุ่งนาครับ แต่ก่อนเป็นทุ่งนาเราก็เป็นโน่นเป็นสวน ต้นไม้ก็สิเต็มครับต้นกระนวนต้นพันศาสตร์ต้นหันต้น ขามนะฮะแต่ก็สิหลายเนี่ยก็คือต้นพันศาสตร์กับต้นสะแบง ที่นี่ ยังต้นขามต้นเดียวนี่ เพราะอันอื่นนี่ได้ปรับพื้นที่หมด เหลือแต่ต้นขาม
โคนต้นนี่สิเฮ็ดอิหยังค่ะ
เอาต้นไม้มาปลูก นี่ครับต้นพวกสับปะรดสีแล้วก็ต้นไง ลิ้นมังกรซ้ำไป หลายๆก็สิเอามาใส่
รถไถนี่กำลังปรับบริเวณพื้นที่
เทสิเทหินทุบครับ แม่ค้าเบิ่งแม่ค้า ถามเขาแม่ค้าดู ยายไปขายของบ่ไปขายของบ่
ไปขายของจักเที่ยบ่นี่ <laughs> ยายสวยยิ้มลูกสดใสค่ะ <laughs>
มาทำช่วยกันเด้อ
ไปเบิ่งเดี๋ยวเราไปเบิ่งเขตบริเวณบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> พูดว่าปลูกต้นมะขามไว้ผู้คนจะได้เกรงขาม
ว่างสั่นเหรอครับ ต้นมะขามต้น เป็นไดเนาะพี่น้องทางกิ่งแก้วส่งข่าวมาเด้อ
<laughs> แนะนำแหน่เด้อค่ะโคนต้นนี่เอาอิหยังมาใส่จั่งสิงาม
เอา มาทางนี้เพจเรา ยืนอยู่หั่นสูงแล้ว สิเว้าบาดนี้ ไสล่ะ มาเคลียร์พื้นที่ครับสร้างเพิ่นก็บ่ทันเฮ็ดแล้วดีดอกแต่ว่า หั้งอยากเฮ็ดเวียกซื่อๆครับ ห้องอัดครับผม ใกล้แล้วล่ะครับ ยังใส่กระจกแล้วก็ทาสีกระจึกแล้ว ต้นขามใหญ่ครับ ต้นขามนี่ตั้งแต่ผมบ่ทันได้มาอยู่หม้องนี้พู้น มีมาตั้งแต่เก่าเจ้าของเก่าเพิ่น นะครับ ก็จงไว้อยู่กลางบ้านเลย ในห้องไลฟ์สดครับ ต้นขามอยู่ในบ้าน สวัสดีครับ ห้องไลฟ์สด บ่ทันแล้วดี หลายคนว่าโอ้มื้อนี้บอยศิริชัยหายไปไส บ่ได้หายไปไสครับเฮ็ดเวียก <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ครับผม ครับ ผมสิเฮ็ดโรงอาหาร นี่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งครับ จริงๆแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกของผมเลย กำลังรีโนเวทครับ เพราะว่ามาเฮ็ดห้องอัดใหม่ ยังบ่ทันแล้วดีปานใดครับพี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้เพิ่นก็สิเอา หินคลุกมาลง คิดถึงไลฟ์สด เฮ็ดงานเอาเหงื่อเอาเหงื่อก่อนจักหน่อย น้องมาเทศให้มันเป็น งามๆดูลูก เดี๋ยวหน้าตั้งก่อน
เฮียจนเสียเปรียบ
เนี่ยแต่มันเป็นวงไอ้เครื่องวงกลม เฮ็ดนอนขึ้นไป หม้องนี้บ่ทันมีดินเอาบักจกนะ สวัสดีครับผมมีต้นขามมันดีจ้าครับผม ปิดฤดูกาลเดือนไหนโอ้ยังบ่ทันมีกำหนดเลยครับ สวัสดีครับพี่ชมัยพรครับผลขยันโพดแล้วอ้าย โอ้ยสองมื้อหลังจากที่จบไลฟ์สดเราเฮ็ดเวียกอย่างเดียวเลยครับแต่ว่าก็ตื่นสายอยู่เพราะว่ากลางคืนนี่ตัดคลิป ต้นขามงามนะโอ้ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่เลยครับผมเดี๋ยวผมสิเอาเฟิร์นขาหลวงมาใส่ ต้นใหญ่ครับ นี่ มาครับ ต้นใหญ่เลยหน่วยกระดก บ่ขึ้นไปหยมลงแน่นั่น แม่ใหญ่บอก <laughs> แม่ใหญ่บอกขึ้นไปหยมนะมะขาม ลงแน่ผานะว่า
ยังมันแห้งมันบ่ลงหรอก
ครับ สบายดีครับผม แม่อย่าเหยียบอันนี้เพิ่นได้อล่ะเหยียบแล้ว โอ้
เอียเจ็บขาไปที่ตลอดนั่ง
มาไลฟ์สดจักหน่อย พอได้บอกว่ามียังมีชีวิตอยู่นะครับ ส่งความห่วงใยไปฮอดพี่น้องกรุงเทพ สมุทรปราการนะครับกิ่งแก้ว โรงงานผลิตโฟมระเบิด
ไฟยังลุกบ่ทันเศร้าอยู่ไหม
หลายคนที่เป็นแฟนคลับคนสนิทของหมอลำใจเกินร้อยก็มีบ้านพักอยู่แถวนั้น
เอาอิฐมาหลอกไว้
แต่ว่าก็ปลอดภัยดีครับ
บ่มา
ก็ ขอให้ปลอดภัยแล้วก็บ่ได้รับความเสียหายเด้อนะครับติดตามข่าวอยู่ ครับผม บ้านใจเกินร้อยอากาศดีตัวครับเมืองนี้ อากาศดีครับ รอบๆบ้านครับ นี่กำลังดึงดินลงไปครับ เพราะดินมันบ่เท่ากันแล้วน้ำมันขัง โรงอาหารยังบ่ทันเรียบร้อยปานใด กำลังหาทุนอยู่ครับ <laughs> ยังหม้องเดียวนี่ล่ะยังโรงอาหารถ้าโรงอาหารเรียบร้อยคือสิ งามอยู่บ้าน ก็ค่อยเฮ็ดไปปีละเล็กละน้อยครับ เอานะน้องมาถือต่อ เอาต้นหยังมาปลูกล่ะเฮา รุ่นอันลิ้นมังกรบ่เอา น้องมา
ไหนเนี่ย
เอออีแม่แตนให้กำลังใจลูกๆแหน่พะนะ <laughs>
ให้กำลังใจพี่น้องทั้งกิ่งแก้วแน่
อ้าวโอ้ยจะมาเป็นห่วงแทนเบิ่งข่าวบ่ได้ก็ไฟลุกบึ้มๆอยู่เป็นห่วงทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ เป็นจังไดน้อน้อวิตกกันบักคักอยู่ไดน้อ
ปลอดภัยเด้อ
เออให้ตลอดปลอดภัยเด้ออีหยังก็อย่าไปก้องไปใกล้เถาะ เกิดก็เกิดให้อยู่ห่างๆแน่ น่าสงสารทุกๆคน ให้กำลังใจเด้อค่ะ
โรค แต่โรคภัยไข้เจ็บก็บ่แห้ง
ตั้งแต่โรคโควิดโควิดนี่ก็ ทำใจลำบากแฮงแล้วมาเจอแบบนี้โอ้ยจะมัน อีตน
เมื่อย
ไปอัน ขัวขุมบักพริกมากก็เลยเมื่อยหลาย
สบายดีบ่น้อแม่แตนเพิ่นว่า
จ้าสำบายอยู่แต่ว่าหั้งฮ้อนฮ้อนบ้านเฮา ฝนก็บ่ตกโดนหรอกฮ้อนคัก ให้ตลอดปลอดภัยสุขุสุขคนเด้อทางกิ่งแก้วพุ่นก็ได้ทางที่เกิดอุบัติเหตุอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ อุบัติเหตุอุบัติภัย เปิดเบิ่งบัดใดละไฟลุกบึ้มอยู่
อืม
ควนว่าซั่นเป็นแต่ใจขาดอยู่เนาะว่า
ทางนั้นบ่สนใจไผเลย
มาดามบ่สนใจ
<laughs>
ตามบ่สนใจไผล่ะ
มาดาม มาดามบ่สนใจไปเลยมาดาม
อันนี้เป็นเศษปูนที่ติดอยู่นำ พื้นนะคะ <laughs> ยายเพิ่นบ่ค่อยมักอิหยังมันรกตาเพิ่น
ว่าเราไปของแถว ของแถวเลย
อือหือ <laughs> ผู้ใดเคยมานี่ก็อาจสิรู้จักหลายมุมแล้วนะคะ บ่แน่เด้อค่ะ มาเที่ยวนี้อาจสิหลงก็ได้ <laughs> ยายสวยนะคะ ยิ้มแล้วโลกสดใสค่ะ <laughs> เพิ่นอยู่กันคนละมุมนะคะ หาหวายมาปลูกหวายอยู่ไสน้อแม่ <laughs> สิไปเอาอยู่ไสล่ะฮึ ไปอีกแล้วค่ะ แม่แตนเพิ่นไปอีกแล้ว อันนี้ก็กำลังเฮ็ดปรับให้ดินมันพอดีกันนะคะ แล้วก็สิเอาต้นไม้มาลงค่ะ ยายแข็งแรงค่ะ เพิ่นบ่ค่อยอยากอยู่ซื่อๆเพิ่นต้องหาแนวเฮ็ด <laughs>
มื้อหลวงลุงสิส่งไอ้ เพิ่นขาหลวงมาให้ เอามาไว้น้ำเงามันก็สิงามครับ
ไอ้ต้นขามนี่เอาต้นอิหยังไว้บ่ค่อยได้ค่ะ มันส้มต้นไม้บ่ติด
ที่
แม่นค่ะ เอาอันอิหยังขึ้นไปแบบติดแต่ตอนแรกแล้วก็ตายเลยมันส้มต้นมันส้ม
มันเป็นสั่น ยากโลกครับ เอาปลูกน้ำเงามันเป็นไงลูก
ปลูกนำเหง้าได้อยู่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็ติดตอนนั้นอยู่นำเหง้ามันติดอยู่ แต่พอเอาขึ้นไปเทิงต้นแล้วก็เริ่มสิ <laughs>
โอ้คันว่าอีกละ โอเค เดี๋ยวลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดครับรายงานตัวว่ามีชีวิตอยู่ครับ ผมเฮ็ดเวียกต่อก่อนครับผมกินข้าวแซ่บนอนหลับเด้อสวัสดีครับ